ไม่เหมือนคนมีกิเลสกลุ่มสุมหัว มันไม่อยากจะทำมันอยากจะทำเร็วๆทำลวกๆหรือบางทีต้องไปจ้างเขาทำหรือซ้ำไป มันหาความสุขไม่ได้ ในการกระทำ ทีนี้อยากจะพูดว่าถ้าต้องช่วยกันถูพื้น ก็มีความพอใจในการถูพื้น เพราะเป็นอุปกรณ์แห่งการมีชีวิต ที่อยู่อย่างเป็นสุขเมื่อถูพื้นก็รู้สึกว่าปฏิบัติธรรม เลยเป็นสุขเมื่อถูพื้น เมื่อล้างจานเมื่อช่วยกันล้างจาน ก็เป็นสุขเพราะว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเพราะเราจะต้องมีจานชามที่สะอาด สำหรับเป็นอยู่อย่างมีสุขภาพมีอนามัย นั้นการล้างจาน ก็เป็นที่พอใจ เป็นการปฏิบัติธรรมะอย่างหนึ่งและมีความสุขอยู่ที่การล้างจาน ถ้าต้องล้างส้วม ล้างท่อส้วมหัวส้วม ก็พอใจเพราะว่ามันเป็นการกระทำเพื่อเกิดความสุขภาพอนามัยแห่งชีวิตเป็นการปฏิบัติธรรม ด้วยเหมือนกัน ก็เลยมีความสุขเมื่อล้างส้วม นี่เรียกว่าส่วนตัวบุคคลแต่ละอย่างละอย่างก็ทำอย่างมี ความสุขความพอใจ ทีนี้ก็เลยไปถึงอาชีพ ทุกคนมีอาชีพไม่เหมือนกัน ธรรมชาติสร้างมาไม่เหมือนกันโดยร่างกายโดยจิตใจโดยมันสมองโดยอะไรต่างๆไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไม่อาจจะมีงานทำเหมือนกันเราต้องทำงานต่างๆกัน ขอแต่ว่างานใดทำแล้วดำรงชีวิตอยู่ได้ก็พอใจ ฉะนั้นจะแจวเรือจ้างก็พอใจจะถีบสามล้อก็พอใจจะกวาดถนนก็พอใจจะล้างท่อถนนก็พอใจ ไอ้คนที่เขาสามารถเขาก็ไปเป็นนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานาธิบดี ไปเป็นในตามแบบของเขาเขาก็พอใจ แต่ด้วยดีทุกคนทำงานด้วยกันทั้งนั้น ขอให้ทำงานเต็ม ความสามารถที่ธรรมชาติกำหนดมาให้ หรือตามโอกาสที่จะมีได้ อย่าไปเลือกงานอย่าไปเสียใจว่าได้ทำงานต่ำเตี้ยต่ำต้อยมันเป็นงานทั้งนั้นถ้าเป็นงานแล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรม ทั้งนั้น ถ้าเป็นงานแล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมทั้งนั้น นั้นมีความสุขเมื่อแจเรือจ้างเมื่อถีบสามล้อเมื่อกวาดถนนเมื่อล้างท่อถนน หรือว่าเมื่อทำนา หรือเมื่อทำสวน หรือค้าขายหรืออาชีพอะไรก็ตาม มีความสุขอยู่ที่ที่ทำงาน ถือจอบอยู่ก็มีความสุข ถือชอล์กอยู่หน้ากระดานดำเป็นครูสอนหนังสือก็มีความสุข ไม่ต้องโกงเวลาราชการ ไปเที่ยวหาความสุขในท้องถนนจนเงินเดือนไม่พอใช้ เขาคิดว่าได้เงินเดือนมาไปหาความสุข แล้วก็ไปซื้อความสุขหลอกลวงมาเส้นกิเลสมาเส้นผีเป็นความสุขของผี ไม่ใช่เป็นความสุขของผู้ที่ทำงานหาเงินเดือน ส่วนผู้ที่ประพฤติธรรมในการทำงานมีความสุขเสียแล้วตั้งแต่เมื่อทำงานแม้เงินเดือนไม่ออกก็ไม่เป็นไรเขามีความสุขแท้จริงเสียแล้วเมื่อทำงาน คนโง่ต้องเอาเงินเดือน ไปซื้อของหลอกลวงเส้นกิเลสเส้นผี คือเส้นกิเลสของตนแล้วรู้ว่ารู้สึกว่าเป็นสุขทั้งที่ มันเป็นความรู้สึกหลอกๆเป็นความโง่เป็นของอวิชชา นั้นทำงานอย่างบริสุทธิ์จะมีความสุขอย่างบริสุทธิ์จะมีความสุขอยู่เมื่อทำงานนั่นเอง ทุกกระเบียดนิ้วมีความสุข เป็นความสุขที่ไม่ต้องจ่ายเงินยิ่งจ่ายเงินยิ่งไม่ใช่ความสุขไปคิดดูเถิดจะมองเห็นได้โดยไม่ยาก เมื่อความเมื่อการทำงานเป็นความสุขทุกคนอาจจะมีความสุขได้เสมอกัน เป็นประธานาธิบดีก็เป็นคน ล้างท่อถนน มีความสุขได้เท่ากัน อิ่มอกอิ่มใจเมื่อทำหน้าที่สุดความสามารถของตน คนงานทำงานสุดความสามารถของตนแล้วก็เป็นสุขสุดความรู้สึกของตน คนเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นเทวดาบนสวรรค์ทำงาน หมด กำลังของตนก็เป็นสุขได้เท่านั้นแหละ ถ้าไปสุขทางกามารมณ์ก็เป็นสุขหลอกลวง เป็นความสุขของผี เส้นผีคือเส้นกิเลสและยืมมาเป็นความสุขของตน มันก็เป็นเรื่องหลอกลวงเหลือที่จะหลอกลวง ขอให้เรามองดูดีๆอยู่ในโลกนี้ก็มีความสุขทุกกระเบียดนิ้ว นับตั้งแต่เมื่อล้าง ส้วมล้างหัว ท่อส้วมก็เป็นสุข จะกินจะอาบจะถ่ายจะทำอะไรก็เป็นสุข ในชีวิตประจำวันตลอดเวลาที่บ้านที่เรือน เมื่อลงไปทำไร่ทำนา ทำกิจอันเป็นหน้าที่ที่ออฟฟิศที่ไหนก็ตามก็มีความสุขอยู่ตลอดเวลาที่ทำงาน ในโลกนี้ มีความสุข ถ้าเหนือโลกนี้ขึ้นไปก็รู้ว่า โอ้ทุกอย่างที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น ความสุขคืออย่างนั้น เราไม่มีอะไรมากกว่านั้น เพราะว่าธรรมชาติมันกำหนดไว้อย่างนั้น ทุกอย่างมีความเป็นเช่นนั้นเองอย่างนั้น ก็เลยไม่หลงยึดถือหมายมั่นในความสุขไม่เกิดอุปาทานในเรื่องตัวกูในเรื่องของกูเพราะมันเป็นอย่างนั้น ถ้าจิตเห็นความเป็นเช่นนั้นเองจนไม่ยึดมั่นสิ่งใดแล้วก็ไม่เกิดกิเลสอะไรขึ้นมาได้ ไม่เกิดโลภะโทสะโมหะ ก็เป็นจิตใจที่มีความสุขชั้นเหนือโลก คือจิตใจเย็นเป็นนิพพานอยู่เพราะไม่มีกิเลสซึ่งเป็นของร้อน จะต้องผ่านการงานทุกชนิดขึ้นไปได้รับความสุขอย่างถูกต้องในโลกโลกในระดับโลกโลกเสียก่อนจึงจะรู้ว่าความสุขนั้นมันเป็นเช่นนั้นเองความสุขนั้นมันเป็นเช่นนั้นเอง แม้กามารมณ์ก็เป็นเช่นนั้นเอง จะรส เป็นกามารมณ์ชั้นสูงสุดมันก็เป็นเช่นนั้นเอง ยิ่งอร่อยมากก็ยิ่งหลอกลวงมาก ไม่ปกติไม่สงบเย็น ร่วมเป็นเช่นนั้นเอง ก็ไม่หลงไหล ไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ไม่เห็นสิ่งที่ทรมานใจเพราะความหลงไหลนั่นเอามาเป็นความสุขนี่เรียกว่าไม่เห็นกงจักร เป็นดอกบัว ไม่เห็นสังขารเป็นนิพพานสังขารคือการปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่ง ตามหน้าของกิเลสนั่นเรียกว่าสังขาร สังขารเป็นสังขารเป็นความทุกข์นิพพานคือหยุดปรุงแต่งไม่มีกิเลสปรุงแต่งก็เย็นนี่เป็นนิพพาน อย่าเห็นสังขารเป็นนิพพาน เมื่อได้ผ่านมามากพอแล้วเห็นผลของสังขารมากพอแล้วก็ไม่หลงนิพพานแล้วก็ไม่หลงสังขารว่าเป็นนิพพาน ก็เลยอยู่อย่างมีความสงบสุข สนุกกันใหญ่ เมื่อทำงาน เพราะทำงานเป็นการปฏิบัติธรรมสนุกกันใหญ่เมื่อทำงานก็ทำได้มาก สนุกเมื่อทำเป็นสุขเมื่อทำ เออเป็นสุขสนุกเมื่อกินแต่พอดีกินแต่พอดีสนุกกันใหญ่ มันก็เหลือเหลือก็ไป ช่วยผู้อื่นก็สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่เมื่อช่วยผู้อื่น ถ้าปฏิบัติธรรมะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เป็นสุขกันใหญ่เมื่อทำด้วยความพอใจ ว่าประพฤติธรรม แล้วเป็นสุขกันใหญ่เมื่อกินแต่พอดีแล้วก็เป็นสุขกันใหญ่ เมื่อเอาส่วนเหลือไปช่วยผู้อื่น ขอให้ทุกคนปฏิญญาตนว่าข้าพเจ้า ขอสัญญากับตัวเองว่านับแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจักไม่เกียจคร้านในการทำหน้าที่ของมนุษย์ ตามที่ข้าพเจ้าทราบแล้ว คือทำงานสนุกได้ผลมากกินแต่พอดีเหลือช่วยผู้อื่น ไม่นำไปเซ่นผีคือบวงสรวงกิเลสของตน ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าความสุขมีอยู่ในการทำหน้าที่ของมนุษย์ ทำต่อตัวข้าพเจ้าเองและต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนพร้อมไปในคราวเดียวกันก็ได้ ข้าพเจ้ามีกำลังข้าพเจ้ามีอำนาจ ข้าพเจ้ามีความพอใจ ที่จะทำเช่นนั้นเสมอ ทั้งหมดนี้เรียกว่าการทำงานคือการประพฤติธรรม ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายสนใจนำไปพิจารณาดู เห็นด้วยแล้วก็ทำเต็มที่และขอให้มีความสุขอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ